สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สี่ จังหวะขนาด ยี่สิบห้า ซีซี มือสองญี่ปุ่น สอง แบรนด์ พร้อมๆกันนะครับ เราจะเทียบให้ดูถึงความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นมีข้อดีอย่างไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมทีละตัวนะครับ ตัวสีเหลืองครับ ตัวนี้เป็นโรบินนะครับ โรบิน บี เอช สองห้าหนึ่งศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ จังหวะ ยี่สิบห้า ซีซี มือสองจากญี่ปุ่น อ่ะ ลองดูนะ ดูโดยรอบๆนะ นะครับ น้ำหนักโดยรวม สอง ตัวเนี้ย เฉลี่ยแล้วใกล้ๆกันมากเลย จะอยู่ที่ประมาณ ห้า โลนิดๆ ห้า โลครึ่ง ประมาณนี้นะ ถ้ารวมใบรวมของเหลวแล้วนะ ความยาวหางจะค่อนข้างเท่ากันนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนนะฮะ คันเร่งเดิมตัวโรบินจะมาแบบนี้ เป็นคันเร่งค้าง จะมีนวมให้ กกหางก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทนความร้อนได้ อ่า ส่วนตัว Honda จะเป็นลักษณะหางแยกนะครับ หางแยกเป็นมีเนียมเหมือนกันนะครับ แต่คันเร่งเขาจะเป็นสอง step มาแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เรียกรอบได้ อ่า ตัวนี้ Honda หางญี่ปุ่นจะหางเล็กกว่า Honda ในไทยนะครับ เพราะว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ มิล หางในไทยจะเป็น ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มิล อ่า ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ ยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกันนะครับ น้ำหนักพอๆกัน สี่ จังหวะเหมือนกันนะครับ คราวนี้ข้อแตกต่างนะครับ เสียงตัวโรบินเนี้ยจะเงียบกว่า เนื่องจากว่า เอ่อ กลไกกดวาล์วจะใช้ลักษณะเป็นก้านกระทุ้งนะครับ ส่วนตัว Honda นี่จะเป็นแบบลูกเบี้ยว Honda จะมีเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกว่า แต่ว่าเสียงไม่ได้เกี่ยวกับเสียงท่อนะ เสียงท่อเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันว่า สองตัวนี้อันไหนจะดังและเงียบกว่านะครับ Honda ก็จะได้เปรียบเรื่องของอะไหล่ที่มีมากกว่านะครับ ในไทยเนี่ยจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยี่สิบห้า ซีซี นะครับ Honda ตัวนี้จะเป็น Made in Thailand นะครับ เห็นไหมครับ ไทย Honda เห็นไหมครับ ส่งไปที่ญี่ปุ่น แล้วก็ไปชนหาง โอ อี เอ็ม ที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ในญี่ปุ่น ส่งกลับมาขายในไทยนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็คือ Made in Japan ทั้ง ทั้งตัวเลย เห็นไหมครับ Made in Japan ทั้งตัวเลย อ่า ประมาณนี้ ระบบคาร์บูเรเตอร์เหมือนกันนะครับ เป็นแบบไดอะแฟรมทั้งคู่ เดี๋ยวลองฟังเสียงทีละตัวดูนะครับ อ่า เป็นเบนซินล้วนนะครับ ไม่ผสม แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องหล่อเลี้ยง น้ำมันเครื่องสี่จังหวะควรเปลี่ยนทุก ห้าสิบ ชั่วโมงการใช้งานนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์พี่ใช้ได้หลายๆปีนะ หัวเกียร์ก็อาจจะระบีทุกๆ ยี่สิบ ชั่วโมงการใช้งานครับ ราคาขายนะครับ ปกตินี่ช่วงช่วงพีคๆนี่ก็อยู่ประมาณ สี่พัน ไปปลาย สี่พันเก้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ทั้งคู่รวมส่ง นะครับ ถ้าเกิดกรณีเก็บปลายทางก็ อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ลองฟังเสียง Honda ดูก่อนนะครับ Honda นี่ก็จะเป็นดึงเบา นะครับ อ่า อันนี้ควันไหลก็เพราะว่าเมื่อกี้เราห้อยเครื่องไว้นะครับ เราห้อยไว้เพิ่งเอามาสตาร์ท อ่า ดับเครื่องดึงใหม่ อ่า นี่เสียง Honda นะ อ่า ต่อไปเรามาฟังเสียงโรบินกันดูนะครับ นะครับ โรบินก็ขนาดหางก็จะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ยี่สิบสี่ มิล แต่ว่าแกนเพลาจะเป็น สิบ ฟันนะครับ ส่วน Honda จะเป็น เจ็ด นะครับ Honda รู้สึกแกนเพลาจะโตกว่าตัวนี้นะครับ โรบินพอขายให้มากิต้าจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นรุ่น เป็นยี่ห้อมากิต้าไปเลยนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ก็อันเดียวกันนะครับ มันจะมีตัวนี้จะมีที่เห็นก็คือเหลืองแดงแล้วก็ สีเขียวเป็นมากิต้า สีแดงนั่นจะเป็นวันวันเดอร์ นะครับ ลานเบาทั้งคู่นะครับ อ่า นี่เสียงนี่เสียงของโรบินนะ นะครับ เสียงนุ่มกว่าไหมฮะ อ่า ลองเร่งดูนะครับ อ่า เห็นไหมเสียงเครื่องยนต์จะเงียบกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวลองฟัง Honda อีกทีหนึ่งนะ อ่า อ่า ลองดึง Honda ดู เห็นไหมครับ Honda นี่จะมีเสียงดังของเครื่องยนต์ขึ้นมานิดนึง มันไม่ได้พังนะครับ มันไม่ได้พัง แต่ว่าด้วยกลไกภายในสองยี่ห้อนี้แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆเวลาเล่นสี่จังหวะเลือกเล่นตามความเหมาะสมนะครับ ถามว่าตัวไหนดีๆทั้งคู่แหละครับ ไอตัว Honda ก็จะได้เรื่องของอะไรที่ครอบคลุมมากกว่า นะครับ ส่วนโรบินก็จะได้เรื่องของตำนานมากกว่านะครับ บางท่านก็ชอบแบบ Made in Japan เลยอะไรเงี้ย ก็มีนะครับ ถังก็ผลิตเสร็จแล้วคาบู อะไรพวกนี้ก็ พวกนี้ก็มีขายนะครับ นี่กองอะไรก็มีหมดเลยนะครับในไทย แต่ว่า อะไหล่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอะไหล่อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ลองพิจารณาดูนะครับ เวลาสั่งซื้อ กำลังเครื่องผมว่าพอกันนะครับ อัตราเร่งก็พอๆกันนะครับ เพราะว่าขนาดเครื่องยนต์ที่เท่ากันนะครับ ลองดูพิจารณาสองแบรนด์นี้นะครับ ก็ ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับ คำถามต่อมาคือไอ้โรบินนี่เปลี่ยนคันเร่งเป็นแบบ Honda ได้ไหมทำได้หมดเลยนะครับทำได้หมดเลย อ่ะ เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับคร่าวๆคร่าวๆสวัสดีครับ